สวัสดีค่ะ
ค่ะ ปุ้ยจาก Regent Home Car ค่ะ
แพทจากรีเจนโฮมคาร์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เนาะเรามีรถครอบครัวมานำเสนอนะคะลูกค้าทุกท่านเลย
ใช่ค่ะ ฮิตมากนะคันนี้
ค่ะ เชื่อว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านคงชื่นชอบมากเลยนะคะน้องแพท
ใช่ น่ารัก
ค่ะ
เรามีคันนี้ถึง3คันเลยนะพี่ปุ้ย
สามสีสามสไตล์ชอบแบบไหนเลือกคันนั้นได้เลยนะคะ
3 สี3 สี ใช่ค่ะ รุ่นอะไรคะพี่ปุ้ย
เป็นนะคะ Honda นะคะ
Honda
BRV
BRV
ค่ะ
1.5 SV เนาะตัวท็
SV ค่ะ
อปนะคะ ทั้ง 3 คันนะคะ ลูกค้าก็จะมีสีน้ำตาล สีเทา
ค่ะ
แล้วก็สีดำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้ง 3 คันตัวท็อปหมดเลยทั้ง 3 คันเนาะ
ค่ะ
ราคา
ราคาวันนี้นะคะ เป็นราคาแพ็คคู่นะคะ ราคาอยู่ที่ 515,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่คะน้องแพท
500,000 ประมาณ 9,000 กว่าบาทค่ะลูกค้าเท่านั้นเองนะคะ
เท่านั้นเอง ค่ะ
เรามีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะพี่ปุ้ยเนาะ
ดอกเบี้ยพิเศษก็เริ่มต้นที่ 2.79% ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวด
ค่ะ
แล้วก็แถมโปรโมชั่นแบบพิเศษแบบวูว้าวดีๆโปรดีๆนะของเรานะคะ
ว้าวว้าวเลยค่ะ
ว้าวเลยโปรดีๆเลยนะคะ
โปรอะไรคะน้องแพทค่ะ
แถมฟรีประกันชั้นหนึ่งค่ะพี่ปุ้ย
อยากได้ทำไงอะอยากได้ทำไง
โอ้โห อยากได้ต้องรีบจองค่ะลูกค้า
ค่ะ
อยากได้ต้องรีบจองนะคะ
โปรโมชั่นอันนี้ถึงเมื่อไหร่คะน้องแพท
โปรโมชั่นได้จนถึงน่าจะแค่เดือนนี้ป่ะคะ
ค่ะ
เอ้ย15
เอ๊ะเราก็มีจำนวนจำกัดกันนะคะ
เรามีจำนวนจำกัดใช่ค่ะ
น้องแพทค่ะ
เรามีจำนวนจำกัดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะลูกค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่แถมประกันชั้นหนึ่งอย่างเดียวนะพี่ปุ้ย5ฟรีก็ยังมีอยู่ใช่ค่ะ5ฟรีนะคะ
ยังได้ไปเหมือนเดิมค่ะ
ก็จะมี
ค่ะ
W Smart เป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเนาะแล้วก็มีน้ำมันเต็มถังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชุดแต่งรอบคัน
ค่ะ
มีหมอนเพื่อสุขภาพ
แล้วก็ที่สำคัญมี warranty เกียร์และเครื่องยนต์ให้กับลูกค้านะคะ
ใช่
3 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลเมตรแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนค่ะโอเค
ใช่ค่ะ 10,000 กิโลนะคะและ ถึงก่อนใช่ค่ะที่สำคัญรับประกันใหม่แท้ด้วย
สุดหล่อ สุดเท่ของเราอยู่ด้านหลังเรา ไปดูกันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีค่ะ 2คัน
คันแรกค่ะ น้องแพท
นี่คันแรกนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะลูกค้า
ค่ะ
บางคนเขาจะเรียกสีส้มนะ แต่แพทมองว่ามันเป็นน้ำตาลบางคนเขาเรียกสีส้มแต่ว่ามันคือน้ำตาลนะคะ
ส้มเหรอ ค่ะ
สวยมากแพทชอบนะพี่ปุ้ยมันน่ารักดีอ่ะแล้วก็นั่งได้เยอะด้วย
ค่ะ มัน in trend นะสีเนี้ย
สามแถวนะนั่งได้เยอะอยู่
ใช่ค่ะ
นี่นะคะแม็กเขานะก็จะเป็นแม็กลายใหม่แบบนี้เลยนะคะ
ขอบยางขนาดกี่นิ้วนะคะ 16 เนาะ
16 นิ้ว
16 16 ค่ะ แล้วก็ยางใหม่นะ
ยางใหม่นะคะ
ยางใหม่ใช้งานได้ปกติ
กระจกมองข้างเขานะคะ ก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ
ค่ะ
กุญแจเขาเนี่ยก็จะเป็นกุญแจรีโมทนี่กุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ
กุญแจสวยมากเลยนะคะน้องแพท
กุญแจเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ปุ้ยทรงไม้ขีด
ค่ะ ทรงไม้ขีดทรงไม้ขีด
นะคะแบบนี้นะ
โอเค
เราก็สามารถปลดล็อกได้นี่กดตรงนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวด้านในไป เดี๋ยวน้องแพทพาไปดูด้านในสำหรับคันสีน้ำตาลเลยนะคะ
นี่คันนี้นะรถสวยมากนะคะ
ค่ะ
ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพคือสมบูรณ์มากๆเลยนะคะรถสวยค่ะ นี่คัดสรรสภาพอย่างดีเนาะพี่ปุ้ย
ค่ะ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวแพทขอดูหน่อยนะ
เห็นแล้วอยากได้นะลูกค้าบอกว่าอยากให้พวกเรารีวิวรถคันนี้เนาะ
แพทยิ่งเพื่อนเยอะอยู่ช่วงนี้
เพราะมันเป็นรถ7ที่นั่งแล้วก็ในราคาที่แบบเบาด้วยอะค่ะ
ช่วง นี่อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ
อ้าวติดตามน้องแพทไปดูด้านในเลยดีกว่าค่ะว่ารถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ตามมาเลยค่ะเดี๋ยวแพทพาไปดูนะคะว่าด้านในมีอะไรบ้างนะคะก็เป็น
ค่ะ
push start ค่ะใช้งานง่ายเหยียบเบรกกด push start ได้เลย นี่ พวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีทั้งปรับคลื่นวิทยุได้นะคะแล้วก็เสียงนะ เพิ่ม volume ก่อน เดี๋ยวแพทลองเปิดแอร์นะ เปิดแอร์ตรงนี้ auto
ค่ะ น้องเพชรน้องแพทนะคะน้องก้อยค่ะน้องเพชรนะน้องแพทนะคะตอนนี้ผมปลิวมากบ่งบอกถึงว่าแอร์เย็นมาก
แอร์เย็นมาก แอร์เย็นมากนะคะอ่ะเพิ่มเสียงให้อีกนิดนึง โอ้ยเพลงเพราะด้วยเสียงดีนะคะ
น้องแพทและที่สำคัญนะคะนี่
อุ้ยมีแอร์รอบคันแอร์ราวนะคะด้านหลังนี้ก็มีแอร์เหมือนกันนะคะนี่ คนหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะคะมีแอร์ถึงข้างหลังเลยข้างหน้านี่เย็นฉ่ำมากนะลูกค้า เครื่องเสียงเนี่ยหน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะคะ
ค่ะ ที่สำคัญนะคะน้องแพทมันมีนั่นด้วยUSB เนอะใช่ไหม
USB นี่
แล้วก็นี่ HDMI AUX เนาะ
TDL จังหวัดเชียงใหม่เราที่จะบริหารที่
USB นะคะช่อง HDMI นะคะแล้ว
ค่ะ
ปีแต่ก็เป็นทาง
ก็ AUX นะคะ
ของจังหวัดที่จะประกาศรู้ว่า
ใช้งานง่ายนะ
ในจังหวัดเชียงใหม่เราจะพัฒนาอะไรบ้าง
แล้วก็มียึดเกาะถนนดีมากเพราะมีระบบกัน
ดังนั้นเนี่ย
กันถลาย
ถลายนะคะ
เป็นประกายเล็กๆนะครับที่เรา
มีระบบกันถลายนะคะอยู่ตรงนี้
กระจกมองข้างเป็นแบบไหนคะไฟปรับพับไฟฟ้าหรือเปล่าคะน้องแพท
แล้วก็ในส่วนของ
โอ้แน่นอนค่ะพี่ปุ้ยตัวท็อปเนี่ยตัว
ตอนนี้นะครับ ในส่วนของรัฐบาล
top option เลยนะคะ
ค่ะ
เราได้การทำ
เพราะฉะนั้นนะคะการ
MOU ร่วมกับสกสวนะครับเพราะว่า
เขาเรียกอะไรอะ option หรืออำนวยความสะดวกนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
สถานที่ที่หาด
ค่ะ
เดี๋ยวแพทลองไปนั่งข้างหลังบ้างดีกว่าเนาะ
ผ่าน ในเรื่องของ การผลิตอัจฉริยะ
นี่อยากเห็นตรงนี้
ทีนี้เมืองอัจฉริยะถามนิดนึงโดยปกติถ้า
น้องแพทค่ะน้องแพทชอบแต่งหน้าใช่ไหมคะ
นี
เราคิดว่าเป็น
นี่
่มีกระจกให้แบบนี้ด้วยนะคะ
จังหวัดนั่นคือจังหวัดเดียวถูกไหมคะ ทีนี้สมมติถ้าลงมาที่พื้นที่ของเมืองแม่เหียะ
ก็ไม่ต้องกลัวว่าเวลารถติดก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบจะสวยไม่ได้นะก็นี่
เมืองแม่เหียไม่ใช่อำเภอเมืองไม่ใช่
ก็ได้อยู
ค่ะ
่
คือไม่ใช่จุด
เอ๊ะมีลูกค้านะคะ
ที่เวลาสมมติเราเดินทางไปอ๋อไปที่อำเภอเมืองก่อนไปที่เทศบาลนคร
พี่ดูจากคอมเมนต์มีลูกค้าสอบถามมาว่านะคะรถคันนี้ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวให้แจ้งอีกครั้งหนึ่ง
อาจจะเป็นท้องถิ่นอีกหนึ่งท้องถิ่นที่อยู่ติดกับเมืองเหมือนกันแต่
คันนี้ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทเนาะ
อาจจะไม่ได้ถึงก่อนอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ย
9,000 กว่าบาท
ความท้าทายมันเกิดขึ้นว่า
ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ
แล้วมันจะสามารถทำได้ไหมหรือยังไงตรง
84 งวด
ลูกค้า
นี้ถือว่าเป็นความท้าทายอี
เลย
โอ้ยข้างในยังดูใหม่อยู่เลย
กรูปแบบหนึ่งในการต่อยอดงานของเราด้วยไหมคะท่านนายก
ค่ะ
สภาพดีและสมบูรณ์มากนะคะลูกค้ารถเหมือนใหม่เลยนะคะ
คืออย่างนี้ในส่วนของเทศบาลนะครับเรา เราเทศบาลนคร
เบาะเนี่ย ไม่มีได้ลุ่ยเลยนะคะแล้วก็ไม่ม
ที่เมืองของเรามีสถานที่ทั้งอุทยานหลวงราชพฤกษ์เรามีอนุสาวรีย์มหาอะไรเก็บ
ีขาด
ค่ะ
ไม่มีรอยด่างรอยคราบสกปรกไม่มีเลยนะคะสภาพแบบคือดีมากสภาพใหม่มากนะ
และเรามีแม่บ้าน เช่นนะครับที่
นั่งสบายไหมคะน้องแพท
แถวสองเนี่ยนั่งสบายพอสมควรเลยค่ะพี่
ปัจจุบันนี้
อือหือ
ปุ้ยแถวสองเนี่ยนั่งได้อย่างสบายเลยนะคะ
ที่ดินตารางวา กว่า
คือมันนั่งได้ถึง3 คน
แล้วก็มรกตกำลังจะมีรถไฟฟ้าสายสีแดง
น้องแนนมานั่งได้อีกคนนึงยังได้เลยอะ
แห่งแรกของของเชียงใหม่ที่กำลัง
อือหื
นี่
ทำ
อาๆๆ
แอร์ข้างหลังเย็นเหมือนกันนะคะเย็นเหมือนด้านหน้าเลย
รถขนส่งมวลชน ดังนั้นในส่วนของเมื่อเรา
เย็นเหมือนกัน
นะครับเรามีสนามบินอยู่ในพื้นที่อำเภอ
นะคะปรับได้โอ้ 1 2 3 โอ้โหผมปลิวเหมือนกัน
อ้าว เย็นฉ่ำเลยค่ะนี่
เย็นเลยเย็นเลย
เราคิดถึงนะครับ
ถึงเบอร์
นะคะ
จะมองว่านะครับนัก
3เลยทีเดียว
ใช่
ลงทุนหรือ
เย็นเหมือนกันนะคนหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะเพราะปกติบางคันไม่มีแอร์ราวให้นะคะ
นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศนะครับที่ลงมาจากสนามบิน เชียงใหม่เสร็จนะครับที่จะ walk in เข้ามาในเมืองเราเขาจะต้องรู้ว่าเขาจะนอนที่ไหนจะกินที่
แล้วก็มีมือจับแบบนี้ เดี๋ยวแพทจะลองดูแถว3
อ๋
ใช่ไหมครับ
บ้าง
อ
มีฐานข้อมูล
ว่าแถว 3 เนี่ยนั่งได้จริงหรือเปล่า
ที่จะเป็นการโพสต์ว่า ทำฐานข้อมูล ไม่
อ่ะโอเค
24 ตารางกิโลเมตรให้มีฐานข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เขาเข้ามาในเมืองแล้วเขาสามารถเข้ามาในแอปของในเมืองผมแล้วก็สามารถรู้ว่าอยากจะกินร้านอาหารอร่อย
อาๆ
ครั้งนี้ไหมคะน้องแพท
ที่เมืองผมมีร้านไหนบ้าง
อา
มันต้อง
จะลองนอนที่ไหน
นี่
จะช้อปปิ้งที่ไหน
มันต้องมีจังหวะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค
เป็นต้นครับร้านกาแฟ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อาจารย์คะจะบอกว่าเป็นการสร้างความท้าทายให้กับเทศบาลเมืองแม่เหียะอีกแบบหนึ่งคือไม่สนใจคือฉันมี
แล้วจะลองนั่งดูนะ
ขา
ของดีของฉันฉันจะต้องให้
มาพี่ปิ๊กคน
แถว
คนข้างนอก
ค่ะ
3 ก็นั่งได้จริงนะคะลูกค้าแต่ว่า
รับรู้ ว่าก็สามารถจะทัดเทียมกับ
อาจจะไม่เหมาะกับผู้ชายตัวใหญ่ค่ะ
เมืองใหญ่ๆได้เหมือนกันซึ่ง ในการจัดการบางพื้นที่อาจ
ผู้ชายตัวเล็กนั่งได้
ยาว
จะเป็นแค่
นะคะ
ผู้ชายตัวเล็กนั่งได้แต่ผู้ชายตัวใหญ่หน่อยนั่งได้ค่ะแต่ต้องนั่งคนเดียวนะคะอันนี้เราพูดถึงการใช้งานจริงๆนะคะเราจะไม่บอ
เทศบาลตำบลเทศบาลเล็กๆหรือ คุณผู้ฟังสังเกตนะคะอาจจะเป็นอบตเล็กๆแต่การจัดการการดูแลค่อนข้างที่จะใหญ่
นี่ค่ะ
กว่าแถว3 แล้วจะใช้งานได้ไม่ใช่นะ
พอๆกับ ระดับเทศบาลนครหรืออบจด้วยซ้ำไป
มีตัวคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่ตรงนี้
นี่แล้วก็มีข้างหลังนะคะก็มีความปลอดภัยเหมือนกันก็คือ
ซึ่งอันนี้มันเป็นความท้าทายของการทำงานของผู้บริหารรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ และที่สำคัญคือการมีส่วนร่วม
สามารถคาดเข็มขัดได้
ใช่
ของพี่น้อง
นะคะ
ค่ะสายเบลต์
ประชาชนเป็นอย่างมากนี่คือจุด
สาย belt นะคะหรือว่าจะเป็น car seat
สุดยอดเลยสำหรับการทำงานของท้องถิ่น
car seat ก็ได้นะ car seat ก็ได้
ที่ทำให้
หรือว่าจะพับแถว 3 ขนของได้อีกค่ะพี่ปุ้ย
พอทำออกมาแล้วอ่ะมันไม่ได้แค่ผลแค่ว่า ผู้บริหารทำสำเร็จเจ้าหน้าที่ทำสำเร็จ
ตรงนี้มีที่รองแก้วด้วยเนาะ
หรือว่าพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์แต่คนข้างนอกสามารถใช้ประโยชน์อันนี้ได้ด้วย
นี่มีนะคะวางของวางโทรศัพท์มีลำโพงด้วยนะคะ
โหปิกนิกได้กี่คนนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการทำงาน
โอ้ย
คันนี้
ของท้องถิ่น
พี่ปุ้ยแปลว่านั่
ได้กันทั้งแก๊งเลยอ่ะ
อย่างที่หลายท้องถิ่นต้องการแบบนี้
งได้สบายนะพี่ปุ้ยคือ
ค่ะ
ท่านนายกคะถามนิดนึงค่ะ
สมมติว่าเรามีโต๊ะตรงนี้นะ
ครับ
เรามีโต๊ะตรงนี้
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วหรือยังคะหรือว่ายังขาดจุดไหนยังไงอีกไหมคะท่านนายกคะ
แล้วก็มีคนขับรถให้เรา เหมือนแบบความรู้สึกว่านั่งลิมูซีนเลยนะคะ
เราเริ่มต้นในเรื่องของ
เรานึกว่าเรานั่งลิมูซีนกันอยู่นะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า
อัจฉริยะครับ
ได้ค่ะ
เนาะ
เราทำเรื่องของลดขั้นตอน การจัดการพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับซึ่งผมได้มีการทำทีมอยู่กับสปสว
อืม
นะครับแล้วก็
ข้างหลังก็สวยนะรูปโฉมเขาก็ดูเล็กๆกระทัดรัดน่ารัก
ในทางวิชาการก็มาช่วยเพราะว่าในกระบวนการการทำ
อ่าฮะ
ขับขี่คล่องตัวนะคะ
ระบบ
อืม
ค่ะ
หลายสิ่งที่จะต้องดู
อืม
กว้างมากถ้ามองจากมุม
ข้อมูล
อืม
เนี้ยคือรถกว้างพอสมควรเลยอย่างที่บอกว่ามันเหมือน
และสิ่ง นี้ เราลุกขึ้นมาแล้ว
ลิมูซีนเลย
พอเราลุกขึ้นมาในช่วงยุคที่เขาเรียกว่ายุคที่จะต้องลดขั้นตอนการบริการสาธารณประชาชนเขาเรียกว่าการปฏิรูประบบราชการ
สวัสดีผู้ชมด้วยนะคะที่เข้ามาชมวันนี้
300 เหรอคะน้องแพท
300
ซึ่ง
300วิวเหรอคะ
เป็นผู้การที่มองเห็นว่า
สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาชมด้วยนะคะก็
ในกระบวนการแปล ใน ปัจจุบัน
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
การใช้เทคโนโลยีครับ
ค่ะ
เป็นสู่กระบวนการที่ทำให้ประชาชน
เป็นกำลังใจให้แพ็กกับพี่ปุ้ยด้วย
ได้รับข่าวสาร
ค่ะ
ในวันนี้
ที่
แล้วถ้าเกิดลูกค้ามีการจองสิทธิ์นะคะ
ถูกต้องและชัดเจน ดังนั้น นะครับ
รีบเลย
รีบเลย
รีบเลยวันนี้มีถึง3 คันโปรโมชั่น
ที่จะการประชาชน
ใช่ค่ะ
ฟรีประกันชั้น 1นะคะลูกค้า
เพื่อให้ประชาชน ได้เข้าใจและก็เพื่อให้ประชาชนไปพร้อมกับเราครับ
ค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะสำหรับการเป็น digital organization โดยการนำเทศบาลให้อยู่ในมือถือของประชาชนทุกคนรวมไปถึงการต่อยอดให้เป็นเมืองอัจฉริยะด้วยขอบพระคุณท่าน
อันนี้ขึ้นได้อีกนะนี่ พับขึ้น วางของได้เยอะเลยค่ะวางของได้เยอะเลย เครื่องมือยางอะไหล่ถอดเครื่องมือถอดล้อแม่แรงยางอะไหล่มีครบนะคะลูกค้า
นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะตำบลแม่เหียะของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ท่านธนวัฒน์ยอดใจขอบพระคุณค่ะท่านนายกค่ะ
ลำโพง
ทางนี้ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะ
สวัสดีครับ
การทำงานเชิงรุกความท้าทายที่เกิดขึ้นที่เทศบาลเมืองแม่เหียมันอาจ
อันนี้เป็นแม่แรงนะคะกับอุปกรณ์ถอดล้ออยู่ด้านนี้เนาะ
โอ้เรียบร้อยมีครบหมดนะคะลูกค้า
จะขยายผลกับการนำร่อง ให้ท้องถิ่นที่หลายคนมองว่าเอ๊ะมันก็เป็นแค่เทศบาลเมืองเล็กๆ
รถสวยมากนะคันนี้ ใครจองรีบจองเลยนะคะใกล้จะสงกรานต์แล้วนะลูกค้าเดี๋ยวมีรถไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ
เทศบาลที่ หลายๆคนบอกว่าแม่ฮ่องสอนไกลนู่นนี่นั่น ลุกขึ้นมา สู้กับนวัตกรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็หาช่องทางให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมได้มากขึ้น
ผ่อนเบาๆ สบายๆเนาะ
ค่ะ
อาจารย์พอที่จะสรุปให้เราฟังได้ไหมคะว่าความท้าทายครั้ง
ไปครอบครัว ทัวร์ยกแก๊งในราคาเบาๆกับ Regent Home Car ค่ะ
ทัวร์ยกแก๊งในราคาเบาๆนะคะ
เอกชนไม่จำเป็นก็ได้แต่
ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะ
ค่ะ
เทศบาลหรือท้องถิ่น
แถมได้ฟรีนะคะโปรโม
ไม่มี
ด้วยกับประกันภัยชั้นหนึ่งนี้มูลค่าก็เกือบ
ชั่น
20,000 เลยนะคะน้องแพท
ราคาสูงอยู่ค่ะแต่เรา
คุ้มเลยคุ้มค่ามากเลยทีเดียว
เป็นโปรดีๆค่ะพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ
เราให้ลูกค้าไปเลยนะคะ
ผมมองว่ากรณีหรือ
เอาให้ยอดขายเรามันถล่มทลายเดือนที่แล้วเรายอดขายเราทะลุเป้าไปแล้วนะคะพี่ปุ้ยเดือนนี้เราต้อง
ค่ะเกินเป้าเลยค่ะทะลักเลยค่ะน้องแพทค่ะ
เดือนนี้เราต้องทะลักไปอีกค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเดือน
นี่มียอดจองนะคะ
เยอะมาก
อย่างต่อเนื่องเลยนะคะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ปล่อยรัวๆวันนี้ปล่อยรัวๆ3-4 คัน3 คันปล่อยรัวๆ3 คันนะคะ
แล้วก็นำไปปฏิบัติอย่างจริงจังสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น
โอเคเราไปชมภายในกันดูภายในกัน
เพราะว่าอย่าลืม
รอบๆอีกครั้งนะคะ
แอร์แบ็ กคู่หน้านะคะ ลูกค้าคันนี้
ค่ะ
เชื่อมร้อยของโครงสร้างพื้น
เดี๋ยวนี้เรามีช่อง YouTube Channel เป็นของเราเองนะคะ
มันสะดวกรวดเร็ว
ค่ะ
ฝากลูกค้ากด
และการสื่อสาร
Subscribe ด้วยนะคะ
มันไปเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้องค์กรปกครองส่วน
IG Twitter ก็มีนะคะ
ค่ะ
ท้องถิ่น
อัปเดต
ทาง
แต่อัปเดตที่สุดก็คงจะเป็นไลฟ์สดของเรา
แต่พี่ไปเปิดห้องเครื่องฝั่งนู้นก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
ดูห้องเครื่องก่อน
สีนี้ก็สวยนะ ลูกค้าขับไปก็โดดเด่นค่ะ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะ
ต่อ
หรือว่าถ้าใครอยากได้
นะครับ
แบบสี
มา
ไม่ฉูดฉาดมากสีแบบสีสุภาพสีเรียบๆนะคะ เราก็มีสีเทา ดูดี รุ่นเดียวกันปีเดียวกันเนาะ
ปีเดียวกันราคาเท่ากัน
ปีเดียวกันราคาเท่ากันนะคะแพ็คโคยอดผ่อนเท่ากัน
ยอดผ่อนเท่ากันค่ะ
เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ ลูกค้า
แล้วก็สามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ติดแบ็คลิสก็ซื้อได้นะคะ ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ซื้อได้ อาชีพค้าขายก็ซื้อได้นะคะ อาชีพเซลล์อย่างเราเราก็ซื้อได้ เงินเดือนแบบสวิงแบบที่บางคนเขามองว่า
ค่ะ
เอ้ย เราเป็นเดี๋ยวนี้เป็นพนักงานขายเนาะ
อ่าฮะ
ค่าคอมจะเยอะกว่าเงินเดือน อันนี้ก็ซื้อได้นะคะ ลูกค้านะ ดูจาก statement
ทุกสาขาอาชีพเลยเป็นแม่ค้าไม่มี
ใช่
statement แต่ว่ามีหน้าร้านมีบิลซื้อของตรวจสอบได้
ถูกต้อง มีบิลตัวหรือว่าไปตรวจสอบได้ก็ซื้อได้นะคะ
ก็ซื้อได้เหมือนกัน
หรือว่าลูกค้าบางคนแบบ ไปทำงานเนาะ แบบว่าแต่ว่ามีโฉนดที่ดินให้เขาเช่า มีที่ดินให้เขาเช่า อันนี้ก็สามารถมาออกรถกับเราได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ โอเคเนาะ
อันนี้สวยมีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ รถของเรานะคะ ไม่มีรถชนรถจมน้ำนะคะพลิกคว่ำไฟไหม้ไม่มีนะคะ ไม่มีการดัดแปลง ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ใด ๆนะคะ เลขเครื่องเลขถังเดิมค่ะ รับประกันเลย
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูอีกสีหนึ่ง
สีน้ำตาลละ ตามปุ้ยมาเลยค่ะคันนี้นะตามกันมานะคะคันนี้นะคะก็เป็นรถนะคะปีเดียวกันนะคะเป็นปี 2000 นะคะ 2016 เนาะเป็นสีเทานะคะเทาเมทัลลิกนะคะเงาวับเลยนะคะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะลูกค้านะคะแล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกพร้อมกับกระจังด้านหน้าโครเมียมนะคะเดี๋ยวจะสตาร์ทรถแล้วก็เปิดไฟให้ดูนะคะลูกค้า
ในข่าวเด่นรอบวัน
ก่อนจะไปสตาร์ทรถเนี่ยนะคะเรามาดูในส่วนของตรงนี้เลยดีกว่านะคะยางใหม่เหมือนกันนะคะลูกค้าแล้วก็
ยางใหม่รถสวย
ขอบยางก็เท่ากันอันนี้16 นิ้วนะคะ16ลักษณะกุญแจนะคะก็จะเหมือนกับคันสีน้ำตาลเลยจะเป็น
เหมือนกันเลยเพราะว่าไปรถรุ่นเดียวกัน
กุญแจแบบ ใช่ค่ะ ทรงกล่องไม้ขีดเนาะเราก็สาม
ใครที่ไม่ชอบสีฉูดฉาดแบบน้ำตาลเราก็เรียบๆแบบสีเทาก็มี
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เราสามารถนะคะเปิดปิดล็อกนะคะจากปุ่มตรงนี้ได้นะคะเขาเรียกว่าระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะตรงนี้นะ นี่ค่ะ อันนี้ปุ้ยเปิดแล้ว ข้างในมีอะไรที่น่าสนใจตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะตรงนี้
มีผลกระทบถึงโครงการก่อสร้างโรงน้ำแกลและโรงไฟฟ้าชีวมวลจึงขอให้กรรมาธิการลงพื้นที่หาแนวทางเปิดโอกาสรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ
มีข่าวนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะเป็นหน้าไมค์แบบดิจิตอลนะคะแล้วก็เป็นตัว
นายวัลลภตันธานุรักษ์เผยสว
ระบบกันไถลนะคะ
กันถลาย
22 เตรียมประกาศงบบินดูงานต่างประเทศในปีงบประมาณ 2563 เพื่อส่งเงินคืนคลัง
ส่วนกระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะคะแล้วเป็นกระจกมองข้างนะคะสังเกตที่กระจกมองข้างนะคะตรงนี้ พับ
พับ
สำหรับ
ไฟฟ้า
ได้
งบประมาณใช้แก้ปัญหาไวรัสโควิด -19 ระบาด
นะคะพับไฟฟ้านะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง นะคะแล้วก็
นายศิระเจนจาคะรองประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรอ่านหนังสือจากตัวแทนผู้ประกอบการรายเล็ก
ด้านขวานะคะเราจะเทสให้ดูว่าสามารถนะคะปรับซ้ายขวาหรือว่าขึ้นลงได้ ส่วนกระจกมองข้างด้านซ้ายก็ทำได้ลักษณะเดียวกัน
ขอแก้ไขพระราชบัญญัติให้สิทธิรักษาความปลอดภัย
โอเคเดี๋ยวจะให้ดูภายในนะคะตรงนี้ว่ามีอะไรที่
ภายใน
หลังคุกคามผิดกฎหมายก่อให้เกิดการเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม
น่าสนใจบ้างนะคะ
ขณะเดียวกันนายศิระเผยถึงกรณีที่ตนแจกหน้ากากอนามัยและมีนักวิชาการออกมาระบุหน้ากากดังกล่าวไม่มีคุณค่า
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์ก่อน นะคะ ข้างในนะคะก็จะมีในส่วนของระบบเครื่องเสียง
ว่าตนสั่งซื้อและนำมาแจกให้ประชาชนด้วยความบริสุทธิ์ใจ
น้องกิ๊กมาได้ยังเอ่ย
พร้อมนำหลักฐานเข้าแจ้งความที่สน.ทุ่งสองห้องดำเนินคดีเจ้าของโรงงานฉ้อโกงขายหน้ากากอนามัยไร้คุณค่า
นะคะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ อ้าวมันก็จะมีในส่วนรองรับนะคะ
นางสาวพนิกาวานิชอดีตสสและโฆษกอดีตพรรคอนาคตใหม่ขอเลื่อนการเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบก.
AM FM USB iPod AUX หรือว่า Bluetooth นะคะตรงนี้เนาะ ระบบถุงลมนิรภัยคู่นะคะมีในส่วนของ ตรงพวงมาลัยนะคะแล้วก็ตรงคอนโซลด้านหน้า
ปอท. กรณีการโพสต์เฟซบุ๊กกระทบความมั่นคงไปเป็นวันศุกร์ที่ 6 มีนาคมอ้างเหตุผลไม่สะดวก
นะคะ ซ้ายมือนะคะ ไฟส่องหนังสือนะคะ ตรงนี้ใช้ได้ปกติ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียืนยันแรงงานไทยผิดกฎหมายกลับจากแทกูพี่น้อง
นะคะ ด้านแผงบังแดดด้านหน้าก็มีกระจกส่องหน้านะคะ
ไว้แต่งหน้า
ตำบล
ซึ่งหลายๆคน
ได้เหมือนกัน
เกาหลีใต้ให้กักตัว 14 วันป้องกันการแพร่กระจายเชื้ออยู่ระหว่างพิจารณาสถานที่
ใช่อาจจะชอบใช่ไหมคะน้องแพท โอเคเบาะหนังนะคะสะอาด
ไม่
สะอาดมากเลยนะคะ
ได้ พร้อมทำหน้าที่ประธานศูนย์โควิด -19 ที่ทำเนียบรัฐบาลมอบนโยบายสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แอร์เย็นนะคะแอร์เย็นใช้งานได้ปกติ นะคะ ส่วนแถวหลังเนี่ยอันนี้พับให้ลูกค้าดูแล้วว่ามันสามารถพับได้นะคะอันนี้พับให้ดูก่อนด้านข้าง
แรงงานไทยที่เดินทางจาก
ด้านหนึ่งเราสามารถพับได้ทั้งซ้ายและขวาเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องพับคู่กันก็ได้นะคะพับทีละส่วนก็ได้เอาไว้ใส่ของที่มีขนาดยาวเนาะ
ใช่ค่ะ อือฮึ ถือว่ารถอย่างที่บอกอะค่ะ BRV คันนี้นะคะที่ทาง Honda เขาออกแบบมาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์สำหรับกลุ่มลูกค้าที่อยากได้คล้ายๆแบบเป็นรถครอบครัวขนาดแบบมินิ7ที่นั่งในราคาที่ประหยัดแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ 7ที่นั่งนะคะอันนี้มีกล้องส่องถอยด้วยนะคะลูกค้า
เติม ใช่ค่ะ เติม E85 ได้ด้วยนะคะนี่กล้องอยู่นี่
ใช่ค่ะ เติมได้ทั้ง E85 แล้วก็ E20 เลยนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ E20 ลิตรละเท่าไหร่นะคะน้องแพท เดี๋ยวนะจูนไง
เท่าไหร่20
E20 E85 ตอนนี้โซฮอลมัน 24 บาท
24 24
E20 ก็ ถูกกว่า3บาท
ถูกกว่า3บาท
ถูกกว่า3บาทก็ประหยัดเงินในกระเป๋า3บาท
โอ้ยประหยัดได้เยอะอยู่
ส่วน E85 ก็ถูกกว่าถึง 6-7 บาทมากกว่าแก๊สโซฮอล์เนาะ
โอ้ ประหยัดได้นะคะ
ก็ถือว่าประหยัดเงินในกระเป๋า
ประหยัดได้เยอะเลย
เยอะเลยทีเดียวนะคะตอบโจทย์ค่ะตอบโจทย์แนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถนะคะครอบครัวนะคะทัวร์ยกแก๊งนะคะ
ใช่ นั่งสบายด้วยนะใช้งานได้จริงนะคะทั้ง7ที่นั่งนะ
7ที่นั่ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีราวแหลกหลังคานะคะราวแหลกเนาะราวแหลกด้านบนค่ะหลังคามีราวแหลกนะคะสปอยเลอร์หลังนะคะแล้วก็ติดฟิล์มลามิน่าให้แล้วอย่างดีนะคะลูกค้า ติดฟิล์มลามิน่าให้แล้วอย่างดีและที่สำคัญมีตัวที่ว่า safety ความปลอดภัยด้วยเป็นตัวล็อกเด็ก นะคะลูกค้าตรงนี้เนาะ
การแบบว่าน้องๆเนาะเปิดประตูออกไป
ค่ะ อือหือ ส่วนภายในนะคะ option ก็จะเหมือนคันสีน้ำตาลนะคะที่
เหมือนกันแต่คนละสี
เมื่อกี้เรารีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะแผ่นเพจยังอยู่ครบนะคะ
สวยเหมือนกันเลย
ภาษีคันนี้นะคะถึงปี64เลยทีเดียวค่ะลูกค้า ภาษีถึงปี64นะคะ พัดเปิดไฟหน่อยนะ โอเคอันนี้เราเปิดไฟให้ลูกค้าดูนะคะให้รู้ว่านะคะระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะตรงนี้เนาะ
ใช่
โอเคเรียบร้อยค่ะ แสงไฟส่องสว่างมากเลยนะคะลูกค้า ใสแจ๋วเลยค่ะ
ใสมากนะคะไฟตัดหมอกก็ติดนะคะ เช่นเดิมค่ะรถสวยนะคะสภาพดีนะคะไม่มีการดัดแปลงหรือตัดต่อเครื่องยนต์นะคะ
อือฮึ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราขอสรุปกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะก็สำหรับรถที่ปุ้ยกับแพทนำมารีวิวคันนี้นะคะ ก็เป็นรถ Honda BRV นะคะ ปี 2016 เนาะ
ใช่ค่ะ
มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ รุ่น 5 SV ในราคา
1.5 SV
515,000 บาทนะคะ
515,000
แล้วก็ผ่อนเพียงแค่เริ่มต้นประมาณ 9,000 กว่าบาทนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แถมฟรีประกันชั้น 1 ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แถมฟรีประกันชั้น
แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่น
1 ด้วย
5 ฟรีเรายังเหมือนเดิมนะคะ
ก็ยังเหมือนเดิมยังให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ อ๋อ เราอยู่ตรง
มาดูได้ที่ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์ค่ะ
เราอยู่ระหว่างราชพฤกษ์ซอย
ค่ะ
10 กับซอย 8
ใช่แล้วก็เปิดบริการทุกวันเลยค่ะลูกค้า
ไม่มีวันหยุดนะคะ
ใช่ค่ะ
มาได้ทุกวัน
ตั้งแต่ 7:30 จนถึง 6:30ช่วงเย็นค่ะถ้าเกิดว่าเลยเวลา
6 โมงครึ่ง นัดน้องเซลได้
ทำการก็นัดนะคะ ตามนัดเนาะ
ใช่ค่ะ
ตามนัดใช่ค่ะ
มาตามนัดได้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวให้น้องแอดมินส่งแผนที่ให้ลูกค้าใน
ค่ะ ค่ะ
inbox นะคะ
ได้ค่ะ
งั้นวันนี้แพ็กกับพี่ปุ้ยต้องลาไปก่อนนะคะ
แล้วก็ก่อนเราจะลาจากวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็ขออนุญาตให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วย
กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แชร์โพสต์นี้กันเยอะๆนะคะอ๋อและที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครแนะนำเพื่อนมานะคะ เราก็มีค่าแนะนำให้ด้วยนะ
ค่ะ มีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ